เต็งไม่เต็ง
อืม
มันยัง โอ้ย
พุ่นนะโอ้สบาย
ไป
ป้าพุ่นนะครับ พุ่นนะ
มันยังได้สมเนี่ย ใต้เบิด
พุ่นนะโอ้อยู่เทิงพุ่นนะครับป่า กินมาเป็นหมู่ครับผม ว้าวโดดเสย มันย่างไปมองพุ่นมันก็มาถือมองพี่ มันย่างว่าพี่มันจะไปใส่อีก
ใส่สะดุ้งบึ้ม
แมนแท้พุ่นนะนั่นเห็นบ่พอย่างมาพี่มันก็ไปถือพุ่น เดินไปนะครับเดินไปแล้วละ มันมีจักโต <laughs> ว้าพุ่นนะ <coughs> ตาน้อย ว้าพุ่นนะครับโอ้ พุ่นนะ ว้าป่านะว้า <laughs> นึกว่าอยู่พี่เบิร์ดมาในป่า อืมมันสงครามป่า ไปอ้า พุ่นนะ โอ้พุ่นนะสไป มา โอ้ยเป็นไงดองกันได้ ตักไหวบ่ โอ้นี่มันสงครามป่าปะเนี่ย
โอ้ยขาดกระเพาะกัน
นะครับโอ้เข่าบาทเดียวเป็นสิบเลย
เป็นไรเป็นไร
มูเดียวเนี่ยบ่ สามร้อยโตฉันฉันว่า
บ่ได้ขายก็สิเอาคือเก่า
เบิดแล้ว
ตื่นไปใส่ซัมโบ เต้นออกมาเด้
แจกเงี้ยวๆแจกเบิดแล้ว
โอ้กลายไปฮอดพุ่นไว้นี่เนาะ
ที่บ่มีอีหยัง